ปาดเลย
อันนั้นก็มี
เนี่ยเออนู่นน่ะ คมไหมเนี่ยมีดน่ะ โอ้ยเอามีดเอามีด
อืมเดี๋ยวมันก็แตกอ่ะ
โอ้ได้กิน เออนู่นอีกอันนึง
พอแล้ว
มันจะพอหรือ
มันมีอยู่ในหม้อนะ
เหรอ เอาเลยนั่นน่ะเอาอีกหน่อเลยเดี๋ยวมันก็แตก หน้าฝนแล้วคอยดูมันจะแตกเยอะขึ้น ปอกเปลือกออกได้นิดเดียว
ยกเอาละ เรียกอ่ะ
เก็บไปใส่แกงหน่อไม้
ได้สิมันลอย
ลูกโดด
ก็จับเดินนั่น นู่น อากาศนี่เอาไม้เนี่ย ไม้ลวกอ่ะสองลำพาดอย่างนี้
มะปังเธอยังไม่ได้กินข้าวเธอไปกินขนมจีนกับย่า
พาดอย่างนี้แล้วพาดอย่างนี้
ไม่เอ้าก็กินแฮมชีสไง แม่มือมันบังกล้อง มือหนูมันบังกล้อง
โอ้ก่อน
นิดนึง
พอล็อก ไปใส่แกงหน่อไม้ โครงการ100 ล้าน
เอา เดี๋ยวกูรับน้ำด้องก่อนดิ
อ่ะวางก่อนมาฟังโอ้ ดูต้นมะม่วงหาวมะนาวโหพี่น้องป้องไปอีฟอยแม่ข่อยคือดกแท้ ปาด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  ดกคักดกแน่ มื้อนี้มาเฮ็ดอันนั้น มาทำสวน โครงการปลูกผักนะจ๊ะ โอ้ยลื่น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 ดูดิ อย่างเยอะ
หน่อยเดียวช่างมันเดี๋ยวต่อเอานุมาต่อ ไอ้หมา บุหรี่พ่อ
เสร็จแล้ว
ต้องนี้นะเนี่ย ต้อง
ฮะ
ป้อม เนี่ย ต้องบังคับไว้ สัก สามล็อกอ่ะ กันกระพือ ยึดไว้สามล็อก
เสร็จแล้ว